งานติดตั้งนะครับไล่ตั้งแต่ตัวสายไฟ นะครับสายไฟไปเป็นชนิดใด นะครับ การคำนวณหาค่า ของความต้านทาน R เท่ากับ rho L ส่วน A พวกนี้ได้ตั้งแต่สูตรพื้นฐานตัวนี้นะครับ อย่างเงี้ยงานติดตั้ง พวกฟิวส์ นะครับ งานติดตั้งก็จะเป็น ลักษณะอย่างนี้แล้วก็พวก แท็บ พวกสาย อะไรนะเขาเรียกพี่ก็ไม่ค่อยสันทัดเท่าไหร่นะไฟฟ้าแต่ว่า ไปดูข้อสอบแล้วมันมีความรู้ในเวลาที่เราติดตั้ง แล้วก็ ตู้ไฟนะครับตู้ไฟ ประมาณนี้มันประมาณ5ข้อ6ข้อประมาณนี้นะครับสำหรับอันนี้แยกย่อยคำว่าไฟฟ้านะ ทีนี้งานติดตั้งเสร็จก็จะมา งานของเครื่องกล เมื่อวานก็ได้เรียนไปคร่าวๆนะเครื่องกล ก็จะแยกเป็นพวก generator กับตัวไดนาโมใช่ไหม ไดนาโม หรือมอเตอร์เนี่ยพวกนี้ นะครับ การคำนวณมันก็อาจจะไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่ แต่มันจะถามพวก อะไรนะ มอเตอร์ไฟฟ้านะครับก็จะมีพวกมอเตอร์ DC นะครับแล้วก็มอเตอร์ AC ใช่ไหม ซึ่ง AC มันก็จะมี อะไรแบบหนึ่งเฟสอะไรเงี้ยนะครับสามเฟสมันจะออกประเภทนะครับถามว่ามันจะออกคำนวณจากอะไรมันไม่ได้เยอะขนาดนั้น แล้วก็ DC ก็จะมีแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะที่เราเรียนไปเมื่อวาน แบบ separate ใช่ไหม separate ก็คือแยก อันนี้แยก มี separate
กับ self ใช่ไหม มี self ซึ่ง self ก็จะแยกย่อยออกเป็นแบบ self series ใช่ไหม self อนุกรมนะครับ self แบบชั้นหรือว่าแบบแขนง แล้วก็ self แบบผสมก็คือ compound ใช่ไหมเนี่ยมัน จะออกประเภทแบบนี้ครับ มันจะออกประเภทแบบนี้มันไม่ได้แบบ สายคำนวณเยอะเพราะว่า ไม่มีทางทันเด็กจะมาให้เด็กนั่งคำนวณ85 ข้ออย่างเงี้ย ไม่มีใครทำทันนะครับ ไม่มีใครทำทันในเวลาพี่จำได้ว่า3 ชั่วโมงหรือ2 ชั่วโมง150 ข้อเนี่ย นะครับเหมือนเวลาเหมือนปาปานะครับ <coughs> พวกอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าอาจจะมีถามอาจมันไม่ใช่ว่าไม่มีคำนวณนะมันอาจจะมีคำนวณบ้างนะครับอย่างเช่น ประเด็นที่เราเรียน ในตัว EG ใช่ไหม เท่ากับ ตัวนี้ Z P N ส่วนด้วย 60A ใช่ไหมอะไรพวกนี้ นะครับอาจจะมีแบบนี้เล็กน้อยนะสำหรับเครื่องกล นะครับย่อๆก็คงประมาณนี้เนี่ยเครื่องกล อันนี้คือสัญลักษณ์ของสนามแม่เหล็กใช่ไหม อันนี้สัญลักษณ์ของ Z นี่ <coughs> จำนวนตัวนำ P นี่คือจำนวนขั้วแม่เหล็ก N ก็คือจำนวนรอบใช่ไหม60ก็เลข60ส่วน A ก็คือ A กับ P มีค่าเท่ากันอยู่แล้วนะครับ <coughs> บอกว่าอะไรนะ ทางแขนงของขั้วแม่เหล็ก A นะครับ ก็ย่อยๆจะประมาณนี้นะครับ ไฟฟ้าสามารถออกอะไรได้อีก แล้วก็ ความรู้ แล้วก็ พวกค่าไฟใช่ไหม ค่าไฟก็ถือว่าเป็นงานไฟฟ้าอยู่นะครับ ค่าไฟ ประมาณนี้นะประมาณหม้อแปลง หม้อแปลงก็สูตรพื้นฐานเลยE 1 E ส่วน N ใช้สูตร เนี่ยนะครับ E 1ส่วน N 1เท่ากับ E 2ส่วน N 2และเท่ากับ I 2ส่วน I 1เนี่ยพวกนี้ นะครับ อ๋อแสดงว่าพี่เขียนสูตรผิดถ้า I ขึ้นมาแบบนี้ มันจะต้องเป็น E 1ส่วน E 2เท่ากับ N 1ส่วน N 2และเท่ากับ I 2ส่วน I 1มันจะมีแค่ I ที่มันสลับเอา2ขึ้นมานะครับวิธีจำง่ายๆแต่ตัวอักษรแต่ละตัวเนี่ย E คือแรงดันนะครับ N ก็คือจำนวนรอบนะครับ I ก็คือกระแสอย่างเงี้ยนะครับสูตรก็จะเป็นง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับไม่ได้ลึกมากเท่าไหร่ ระดับปวชของเรานะครับอันนี้คือสรุปเรื่องของไฟฟ้าว่าจะออกแนวไหน นะครับ บางทีพี่ จริงๆอ่ะคิดว่าจะสอนทันแหละเพราะของเรามันนู่นเลยปิด30นะครับแต่ว่า ถ้าแบบอยากจะล่วงหน้าไปก่อนก็ไปสามารถศึกษาเรื่องที่พี่ได้พูดไปบ้าง ก่อนก็ได้นะครับไม่เป็นไร อันนี้คือคำว่าไฟฟ้าเนี่ยไฟฟ้า ต่อไปจะเป็นงานอะไรจะเป็นงานอิเล็กทรอนิกส์เป็นงานอิเล็กทรอนิกส์ นะครับอิเล็กทรอนิกส์ก็จะเป็นลักษณะยังไง นะครับลักษณะยังไงก็โหอิเล็กทรอนิกส์มันหลากหลายนะ อิเล็กทรอนิกส์ก็จะไล่ตั้งแต่พวก ไดโอดมาก่อนเลยนะครับเรียนเรื่องไดโอด ไดโอดก็จะมีอยู่2ชนิดนะมี2ชนิดแบบ ซิลิก้ากับเจอร์เมเนียมใช่ไหม ซิลิก้าเฮ้ย trig อยู่ที่เท่าไหร่ trig อยู่ที่ 0.7 เจอร์เมเนียม trig อยู่ที่เท่าไหร่ trig อยู่ที่ 0.3 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ พอไดโอดเสร็จก็จะมาอะไร มาทรานซิสเตอร์มาทรานซิสเตอร์ทรานซิสเตอร์อาจจะอะไร เราอาจจะรู้ว่ามันจะมีcommon base นะครับ common E common C นะครับ3ชนิด อาจจะไล่ว่า common ใดที่กับเฟส common ใดที่เหมาะสำหรับ วงจรขยายอะไรเงี้ย นะครับกับเฟสก็จะมีตัว common E ไม่ใช่ common C ขอโทษ common C กับเฟส กับเฟสส่วน common ที่ใช้ในการขยายดีที่สุดก็คือ common E อะไรอย่างเงี้ย นะครับ อาจจะมีสูตรคำนวณ เบต้าเท่ากับอะไร เบต้าเท่ากับ IC ส่วน IB แบบนี้ IC ส่วน IB อย่างเงี้ย นะครับส่วนอัลฟาคืออะไร อัลฟาคืออัตราการขยายมีค่าเท่ากับ1บวกเบต้าส่วนเบต้าแบบเนี้ยเนี้ยมันก็อาจจะมีบ้าง นะครับมีบ้างนะ คือคำว่าอิเล็กทรอนิกส์นะครับ เราอาจจะต้อง สักนิดนึง ทีนี้ เรื่องตัวนี้แล้วเรื่องอะไรอีกแล้วเรื่อง เอากระดาษขาวแล้ว นะครับ แล้วก็จะมี อิเล็กทรอนิกส์ แล้วก็จะมีการ หา ค่าพวกค่า R พวกวงจร star delta จะมีนะเพราะ star delta เนี่ยบางคน ไม่รู้เรื่องเลยนะครับ ก็ไม่ได้ไง star delta เนี่ยทำยังไงใช่ไหม นะครับก็แปลงแบบนี้ star delta จากเดลต้าให้เป็น star มันถึงจะหาค่าได้ถูกไหม นะครับอย่างเงี้ย ก็จะมีเนาะ <coughs> การหา ค่า I ค่า I ในวงจร นะครับค่า V แรงดันตกคร่อมอะไรอย่างเงี้ย นี่อาจจะมีนะครับแต่ว่าไม่ได้เป็นตัวเลขที่ยาก นะครับ แล้วก็ หลายอย่างนะหลายอย่าง ก็จะมี ดิจิตอลข้ามมาดิจิตอลเลยนะครับ ดิจิตอลมันคือคำว่าอิเล็กทรอนิกส์เหมือนกันนะครับดิจิตอลเนี่ย พวก logic ใช่ไหม logic gate AND gate บูลีน สมการบูลีนลดรูปใช่ไหม นะครับดิจิตอลนะ แล้วก็ op amp ครับ op amp ถือว่าเป็นอิเล็กทรอนิกส์ op amp ก็ออกสูตรเล็กๆน้อยๆนะครับกลับเฟสไม่กลับเฟส เป็นมาก op amp พวกนี้นะครับ กลับเฟสไม่กลับเฟสก็ออกประมาณข้อ2ข้อนะครับ op amp ก็อะไรอีก op amp เสร็จ เป็น ดิจิตอล แล้วก็ ต่อไปก็เป็นงานโทรคมแล้วนะครับโทรคม บวกเรดิโอ มันก็จะมี ถ้าเรดิโอก็ FM AM ใช่ไหม นะครับวงจร detect กรองกระแส ใช้ไดโอด แล้วก็ IF ความถี่เท่าใด FM คือความถี่เท่าใดถึงเท่าใด AM ความถี่เท่าใดถึงเท่าใด ข้อดีข้อเสีย FM AM อย่างไง ก็อยู่ในที่พี่ได้สอนไปแล้วนะครับ จริงๆอ่ะถามว่าความรู้ที่พี่ได้สอนไปเนี่ย เอาไปสอบเลยได้ไหม ถ้าแบบเรียนทุกคาบเอาไปสอบได้นะครับ แต่อาจจะมีขาด ในเรื่องของเครื่องกลไฟฟ้านี่แหละที่ยังสอนไม่ละเอียด นะครับ telecom มันก็มีงาน <coughs> telecom มันก็จะแยกเป็นอะไร ไฟเบอร์ไฟเบอร์ก็ต้องเรียนนะ Cat core อะไรพวกนี้อันนี้พี่พวกนี้พี่ก็สอนไปแล้ว ไฟเบอร์ ไมโครเวฟ ดาวเทียมก็สอนไปแล้ว มันก็คุมนะคุมค่อนข้างจะคุมอยู่นะครับเหลือเวลาอีก17วันเนี่ย ก็เป็นการเตือนเผื่อเป็นเราเรียนซ้ำอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับสโคปของเราที่ จะใช้ในการสอบนะครับ ไม่ต้องไปตกใจว่า เรียนไม่ทันนะ ทันแต่จำได้หมดหรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับ นะครับ ใครมีอะไรสงสัยเพิ่มเติมไหม อาจจะมาไวไปไวนะวันนี้เป็นวันพักผ่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวมาเรียนคณิตศาสตร์กันนะ
ไม่มีเนาะไม่มีใครเพิ่มเติมอะไรนะ วันนี้วันศุกร์ก็ พักผ่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันในวันพรุ่งนี้ นะอาจจะเป็นข้าว เจอกันสัก3 ชั่วโมง2-3 ชั่วโมงวันเสาร์นะครับ นี่พรุ่งนี้วันเสาร์ใช่ไหมน่าจะใช่นะ วันเสาร์ ก็สัก อาจจะมีช่วงบ่ายนะ11 โมงหรือบ่าย นะครับบ่าย 4 โมงภาษาอังกฤษหรือว่ากลางคืนอีกสักรอบหนึ่งไงนะครับ เรามาเจอกัน โอเคใครมีอะไรสงสัยเพิ่มเติมไหม ไม่มีนะ เดี๋ยวมาเจอกันในวันพรุ่งนี้นะครับ วันนี้ พี่มดมาคุยอะไรก็ไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวมาเจอกันในวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ก็รู้สโคปตัวเองนะครับมันเป็นการรีมายรู้สโคปตัวเองว่า เราจะไปในทิศทางไหนนะครับไม่ใช่ว่าเรียนอย่างเดียวเลย นะครับเราต้องรู้ก่อนว่ากูจะไปทางไหน กูมีอะไรแล้ว นะครับกูยังไม่รู้อะไรเฮ้ยพอนี้เดี๋ยวกูต้องถามพี่มดแล้วอะไรเงี้ย ต้องรีเช็คตัวเองแบบนั้นนะครับ ไม่มีแล้วเนาะใครมีเพิ่มเติมไหม งั้นเจอกันในวันพรุ่งนี้นะครับเด็กๆสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับน้องสวัสดีครับสวัสดีครับ